ไปเที่ยวคนอื่นพี่ไม่เคยหา
นิสัยยังไม่เลิกสักที
เออ ใช่ไม่เลิกหรอกนิสัยเนี่ย
พี่ไม่เคยหา
นี่ก็ยังไม่ทันหายเลยก็หาแล้ว
ต้องให้ร้องไห้
ต้องให้ร้องไห้เข็ด
และต่อยกับพวกรถเวทีต่อยรถเวทีมั่งต่อย
เฮ้ย มึงพูดอะไรกันเนี่ย
เรื่องใครวะเนี่ย
ไม่ได้ว่าคุณ
เอ่ยชื่อเปล่า
ผมไม่ได้เอ่ยชื่อคุณ
จำเอาไว้เลยนะเบคะ
อรัญญา พี่ตามหาอรัญญา
ผมฉันโกรธแล้ว
กดอะไรอะ
ผมจะไม่ยุ่งกับเสด็จพี่อีกแล้ว
อรัญญา
เดือนนี้ทั้งเดือนอด
เฮ้ย
เอาอีกแล้วเบลเอ้ยอดอีกแล้ว นี่อดไปเดือนนึงยังไม่เข็ดอีกทำอีกแล้ว
เขามีไลน์กลุ่มพอเมียไล่ออกจากบ้านเขามีไลน์กลุ่ม
แง่
ไลน์กลุ่มเขาเข้าไปเขาดูเฮ้ยตัวนี้ตัวท็อป
อย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้ทำลายกลุ่มเลยนะ
อ้าวมึงรู้ไงกูมีอะไรกลุ่ม
เฮ้ยกูไปมา
ไอ้เบล
แม่พี่นี่ขยันส่งผมจริงๆเชียว
นี่แล้วเวลานั้นก็ชอบ
อะไร
ไปสั่งชุดนอนคู่มาง้อเมียแต่
เรา
เวลานั้นก็ทำจังเลย
เนี่ย
หนูจะทรมานพี่ไปถึงไหน
เฮ้ย โอ้โหมึงนี่นะ มึงนี่นะ คำพูดละเอียดยิบเลย
อะไรอะหนู
มึงนี่ยิ่งกว่าไทยรัฐเดลินิวอีกนะ
แม่พี่นี่หว่าเฮ้ยหนูพูดเอ่ยชื่อพี่เปล่า
มานั่งนี่มานั่งนี่
หนูไม่ได้เอ่ยชื่อพี่บิ๊กนี่จะพูดให้ฟังพี่ไม่ต้องล็อกแรกเลยเวลาเขาพูดอะไรกันนะเพราะมันไม่ใช่ตัวพี่นะพี่ล็อกแรกทำไมอะนี่ล็อกแรกนี่เขาจับได้ครั้งแล้วครั้งเล่าเป็นพี่เป็นเงี้ย รู้ป่ะ
จับไม่ได้เลยไม่เคยทำอะไร
อ๋อคนดี แค่นั้นเลย แค่นั้นเลยพี่แค่นั้นเลย
มึงต้องพูดนะมึงด้วย
นี่จะพูดอะไรให้ฟังนะ
อะไร
ที่เวลาง้อน่ะเอารูปขึ้นหน้าจอด้วยเขา10 ปีไม่เคย พอง้อปุ๊บเอารูปขึ้นหน้าจอเลย สวยรูปนี้แต่งเอง อย่าทำนะเดี๋ยวเมียหอบรูปนี้นะ
อันนี้มันเรื่องกู อันนี้เรื่องกูแล้ว
อ้าว
เดี๋ยวก่อน
ไม่กูสับสนไม่รู้เรื่องใครเป็นเรื่องใครแล้ว
แต่คิ้วติดหลังตีนจนได้